ของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ครับ บ้านบึงเพชรบ้านบึงพบกับเซอร์วานอาร์เมนีจากอิหร่าน
พุ่งเข้ามาเลยครับ
โอ้ยปักศอกเลยครับทางด้านของเซอร์วาน
อืมอ่า เอาครับ ถ้าเป็นศัพท์กีฬาศัพท์นักมวยก็ต้องเผาหัวมาให้ร้อนฉ่ำร้อนชานะครับ รอไปรอมาไปก่อนเลยครับ อ่าครับเดิน
โอ้โหต้องการ
อืม
แม่นแน่นๆเลยนะครับทางด้านของบ้านบึงครับ ตอนนี้ชวาเฉวียนเวียนไปเวียนมาครับ เซอร์วาน ไปหลุดครับ
บ้านบึงขวาแล้ว จะมาไม้คู่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งศอก
โอ้โหเวียนกับบ้านกลับหลัง
อ้าวครับย่อตัวเตะกวาด
ลูกซ้ายบ้าง แลกกันคนละหมัดซัดก็ดูเหมือนว่าจะรับแล้วค่อยโต้คืนนะครับบ้านบึง
โอ้ยครับนี่เป็นเกมการต่อสู้ครับ
โอ้ย
รูปแบบมวยไทยกันนานแท้
มวยสามยกโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เซอร์วานโชว์โชว์ก่อนเลยครับ แข้งซ้ายหมัดซ้าย แหมมวย แบบนี้ครับโอ้โหแข้ง
เซอร์วานก็ค่อนข้างจะคล่องทีเดียวนะครับออกแบบทีๆนะครับ อ่อนครับบ้านบึงขวาเนื้อเนื้อสองดอกได้ต้องโต้สวนเออสวยครับ ลูกเก่งน้อย โดนอีกแล้วครับแม่ดูสิครับ
นี่ครับแข้งขวาเริ่มจะมา
เคียวเกี่ยวข้าวนี่ไม่ได้นะครับผิดกติกาครับโอ้ฮุกซ้ายโดนหน้าฮุกซ้ายโดนหน้าเอาเตะแล้วหน้าไม่กดเอามาแล้วทางซ้ายตัวเองครับเซอร์วาน
โอ้ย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 
โอ้ยทิ้งขวาครับ
โอ้ย แม่โดน แม่ลุกได้รับต้องดีเลยนะครับบ้านบึง
อย่าไปลองของเด็ดขาดนะครับ อาครับแทง
แม่โดนอะไรก็แกว่งนะครับตอนนี้ครับ ทางด้านบ้านบึงครับ เซอร์วานนี่คึกคักขึ้นมาเลย รวบ หลุดครับแม่โดนแล้วครับ ต้องออกแม่นแม่ ชิงเดินเข้าทำก่อนเลยครับเอ้ยล้มลงไปก่อนเล็งกับบ้านบึงอ้าวโอ้โหแข้งขวาสองเม็ด ปักศอกเข้าไป โหนมา โอ้โห
ลูกหนักลูกไหนขวาอีกทีขวาอีกทีนึงเอา
ครับอ่าอยู่ที่มุมอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองโอ้โห้
โอ ยของเซอร์วาน
จากจึกจักแม่มีท้าทายครับบอกให้ต่อยมา
จะกระโดดต่อยครับเจาะล่างวางแข้งคืนครับ
โดนเต็มแข้งเลยครับแข้งนี้ นี่ครับชิงเตะก่อนที่เซอร์วานจะออกหมัดนะครับ เข้ามานี่ต้องบอกว่าโอ้โหหน้าแข้งหน้าไปเต็มเต็มลำตัว เตะเข้าเต็มหน้าอกครับช็อตนี้ ก่อนจะฮุกซ้ายครับรับแข้งขวาไปก่อนครับ
Red corner, Thailand บ้านบึงเพชรบ้านบึงนะครับ เป็นผู้ชนะของคู่ สี่ ครับ Global House Grand Prix.